ไม่ไม่ก็มองเราว่าเป็นของน่าชม
แจ้งเกิดของน้องต้นข้าวเนี่ย มันผ่านสื่อยุคใหม่ ทีวีที่เข้าถึงคนดูจำนวนมากได้ในเวลาสั้น
การประกวดทางทีวีนี่เหมือนเป็นช่องทางหลักของศิลปินยุคนี้ไปแล้วนะครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ แล้วสิ่งที่ทำให้น้องต้นข้าวโดดเด่นมากๆ ตั้งแต่แรกเห็นเลยนะ คือคุณภาพเสียงร้องที่เขาเรียกว่าใสกังวาน แต่แต่ในความใสนั้นน่ะ มันแฝงพลังแล้วก็ความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์เพลงที่แบบลึกซึ้งเกินวัยมาก
อืมทั้งที่อายุยังน้อยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ อายุยังน้อยแต่ร้องเพลงลูกทุ่งเนื้อหาหนักๆ เศร้าๆ ซึ้งๆ ได้เข้าถึงความรู้สึกคนฟังมาก อันนี้คือพรสวรรค์จริง ๆ ที่หาได้ยาก
เสียงดีอย่างเดียวอาจไม่พอ แต่ถ่ายทอดอารมณ์ได้ลึกนี่คือ โดนใจคนฟังเลย
แน่นอนค่ะ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีก คือนอกจากเรื่องเสียงร้องแล้ว บุคลิกท่าทางหลาย ๆ อย่างของน้องต้นข้าว ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม การพูดจา การตอบคำถาม หรือแม้แต่เอ่อลีลาการขยับตัว การเต้นเล็ก ๆ น้อย ๆ บนเวที มันทำให้แฟนเพลงจำนวนมาก อดไม่ได้ที่จะเห็นภาพแม่ผึ้งซ้อนทับขึ้นมา
อ๋อ ตรงนี้เองสินะครับ ที่มาของฉายาผึ้งน้อย หรือธิดาลูกทุ่งไทยที่แฟนๆตั้งให้
ถูกต้องค่ะ ฉายาพวกนี้มันสะท้อนเลยว่าคนมองเห็นเงาของราชินีลูกทุ่งในตัวน้องเขา ไม่ใช่แค่เลียนแบบนะ แต่มันเป็นบุคลิกบางอย่างที่คล้ายกันโดยธรรมชาติ ความสดใส ความเป็นกันเอง เสน่ห์บนเวที ซึ่งแน่นอนฉายาเหล่านี้ก็มาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงมากๆเหมือนกัน ว่าน้องเขาจะสานต่อตำนานลูกทุ่งได้
การถูกเทียบกับตำนานอย่างแม่ผึ้งนี่ ทั้งเป็นเกียรติแล้วก็กดดันน่าดูเลยนะครับ และถ้าให้ลงรายละเอียดจริงๆอะครับ อะไรคือจุดร่วมสำคัญ ที่ทำให้คนมองว่าสองคนนี้คล้ายกันมาก ทั้งที่อยู่คนละยุคกันเลย
จากข้อมูลที่เรามีนะคะ จุดร่วมที่ชัดที่สุดเลยอย่างแรกคือ พลังในการสื่อสารอารมณ์ผ่านเพลง แม้ว่าโทนเสียงอาจจะต่างกันนะ แม่ผึ้งจะมีความใหญ่กังวานทรงพลังแบบหนึ่งน้องต้นข้าวจะใสกว่า แต่ก็กังวานแล้วก็มีพลังในอีกแบบ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ความสามารถในการใช้เสียงถ่ายทอดความรู้สึกได้ลึกซึ้งกินใจทำให้คนฟังเชื่อคล้อยตามไปกับเพลงได้ นี่คือหัวใจสำคัญสุดของนักร้องลูกทุ่งเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือไม่ใช่แค่เสียงเพราะ แต่ต้องร้องให้ถึงอารมณ์
ใช่ค่ะ อย่างที่สองคือ บุคลิกและเสน่ห์บนเวที ทั้งคู่มีรอยยิ้มที่สดใส มีความเป็นธรรมชาติ ไม่เกรง ไม่ประดิษฐ์เกินไป สามารถสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองกับคนดูได้ทำให้เวทีมันดูมีชีวิตชีวา ดูแล้วเพลิน
เหมือนเขาสนุกกับการแสดงจริง
นั่นแหละค่ะ แก่นของความเป็นธรรมชาติ ความจริงใจตรงนั้นมันคล้ายกัน แม้สไตล์การ entertain อาจจะต่างกันไปบ้างตามยุค
ๆ ครับผม
อย่างที่ สาม คือลีลาการแสดงออก ทั้งการใช้สายตา การเคลื่อนไหวร่างกาย หรือแม้แต่การเต้นที่เป็นธรรมชาติ คือไม่ได้เน้นท่าเต้นเป๊ะๆอลังการ แต่เป็นการขยับที่เข้ากับเพลง เข้ากับอารมณ์ มันมีเสน่ห์เฉพาะตัวดึงดูดสายตาคนดูได้ดี และสุดท้ายคือความสามารถในการสะกดคนฟัง ทั้งคู่มีพลังบางอย่างที่ดึงความสนใจคนดูได้ตั้งแต่โน้ตแรกยันจบเพลงเลย ทำให้คนจดจ่ออยู่กับการแสดง
อืม ฟังดูแล้วก็มีจุดร่วมที่น่าสนใจหลายอย่างจริง ๆ ครับ แต่ในความเหมือนนั้นแน่นอนว่าก็ต้องมีความต่างที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนด้วย โดยเฉพาะถ้าเราดูเรื่องเอ่อบริบทสังคมยุคสมัยที่ต่างกันมาก
ถูกต้องค่ะ ความต่างที่ชัดเจนสุดๆ เลยคือบริบทของยุคสมัย แม่ผึ้งนี่แจ้งเกิดแล้วก็ดังในยุคที่เรียกว่ายุคทองของลูกทุ่งจริง ๆ เป็นช่วงที่ลูกทุ่งเฟื่องฟูมาก มีเดินสายคอนเสิร์ตต่างจังหวัดกันคึกคัก สื่อหลักก็เป็นวิทยุ เทปแผ่นเสียง
การเข้าถึงศิลปินกับแฟนเพลงก็จะเอ่อจำกัดกว่าปัจจุบันเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การสร้างชื่อเสียงนี่ต้องอาศัยการยอมรับจากแฟนเพลงวงกว้างจริง ๆ ผ่านการแสดงสด การฟังซ้ำๆ ในขณะที่น้องต้นข้าวเติบโต แจ้งเกิดในยุคดิจิทัล ยุคอินเทอร์เน็ต โซเชียลมีเดีย
ทุกอย่างเร็วไปหมด
เร็วมากค่ะ การสื่อสารเร็วปานสายฟ้า การเข้าถึงเพลงก็ง่าย ผ่าน YouTube Facebook สตรีมมิ่งต่างๆ ศิลปินสร้างฐานแฟนคลับ สื่อสารกับแฟน ๆ ได้โดยตรงแล้วก็เร็วกว่ามาก การแจ้งเกิดจากรายการทีวีก็ทำให้คนรู้จักทั่วประเทศได้เร็วมาก ต่างจากยุคแม่ผึ้งที่ต้องใช้เวลาสั่งสมชื่อเสียงนานกว่า
นั่นก็หมายความว่า ฐานคนฟังหรือวิธีสร้างความสัมพันธ์กับแฟนเพลงก็น่าจะต่างกันด้วย
ต่างกันแน่นอนค่ะ แม่ผึ้งมีฐานแฟนเพลงทั่วประเทศ ทุกเพศทุกวัยจากการแสดงสด จากสื่อยุคนั้น ความผูกพันอาจจะเกิดจากการได้เห็นตัวจริง ได้สัมผัสบรรยากาศคอนเสิร์ต ส่วนน้องต้นข้าวนอกจากแฟนเพลงจากทีวี จากเวทีจริงแล้ว ยังมีฐานแฟนคลับใหญ่ในโลกออนไลน์ด้วย
อ๋อ กลุ่มแฟนคลับในโซเชียล
ใช่ค่ะ ที่ติดตามผ่านโซเชียล มีการตั้งกลุ่ม มีปฏิสัมพันธ์กันใกล้ชิดทางดิจิทัล เป็นความสัมพันธ์อีกรูปแบบหนึ่งที่เข้มข้นเหมือนกัน ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมใหญ่ขึ้น จะเห็นว่าเส้นทางความสำเร็จก็ต่างกันชัดเจน แม่ผึ้งต้องสู้มานานลำบากกว่ามาก เริ่มจากศูนย์ จากหางเครื่อง ร้องห้องอาหารค่อยๆ เก็บประสบการณ์สร้างชื่อ ต้องอาศัยความอดทน ความมุ่งมั่น พรสวรรค์มากๆ ถึงจะฝ่าฟันขึ้นมาได้
ครับผม ส่วนน้องต้นข้าว แม้จะเก่งและพยายามมากเหมือนกัน แต่ก็ได้โอกาสสำคัญจากเวทีประกวดระดับประเทศ ซึ่งเหมือนเป็นทางลัดที่ทำให้ความสามารถถูกมองเห็น และยอมรับในวงกว้างได้เร็ว นี่คือผลกระทบโดยตรงจากโครงสร้างวงการบันเทิงเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเลยครับ
เส้นทางที่ต่างกันก็น่าจะหล่อหลอมให้ศิลปินมีมุมมองหรือทัศนคติบางอย่างที่ต่างกันด้วยนะคะ
เป็นไปได้ครับ รวมถึงแรงกดดัน ความคาดหวังที่ต้องเจอก็อาจจะต่างกัน การโตในยุคโซเชียลอาจจะต้องรับมือกับกระแสวิจารณ์ที่เร็วและแรงกว่า แต่ก็มีเครื่องมือสื่อสารทำความเข้าใจได้โดยตรงกว่าเหมือนกันเทียบนี้ทำให้เราเห็นภาพถึงความต่อเนื่อง แล้วก็ เอ่อความเปลี่ยนแปลงของวงการลูกทุ่งไทยได้ชัดขึ้นนะครับ และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ ถ้าเราจะกลั่นกรองบทเรียนหรือความเข้าใจที่ลึกขึ้น จากเรื่องราวของแม่ผึ้งกับน้องต้นข้าว เราจะได้อะไรบ้างครับ
สิ่งแรกที่ต้องย้ำเลยนะคะ คือสถานะราชินีลูกทุ่งตลอดกาลของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย มันมั่นคง ยากที่จะหาใครมาแทนได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่เพราะเก่งนะคะ แต่เพราะท่านคือผู้บุกเบิก เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกในสังคมไทยไปแล้ว เรื่องราวชีวิตผลงาน อิทธิพลของท่าน มันยิ่งใหญ่กว่าแค่การเป็นนักร้องคนหนึ่ง
เป็นไอคอนจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ ในขณะเดียวกันการปรากฏตัวของน้องต้นข้าวก็เหมือนเป็นสัญญาณแห่งความหวัง การปรับตัวของวงการลูกทุ่ง การที่น้องเขามีคุณสมบัติหลายอย่างที่ทำให้นึกถึงแม่ผึ้ง แล้วก็ได้รับการยอมรับเร็ว แสดงว่าเสน่ห์แก่นแท้ของลูกทุ่งยังคงมีมนต์ขลังอยู่ สามารถส่งต่อปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามยุคสมัยได้ น้องต้นข้าวไม่ใช่พุ่มพวงคนใหม่นะคะ แต่เธอคือต้นข้าวที่กำลังสร้างทางของตัวเอง โดยมีเงาของตำนานเป็นทั้งแรงผลักดันและแบบอย่าง
เป็นการมองที่น่าสนใจครับ คือไม่ใช่การทดแทนแต่เป็นการสืบสานต่อยอดในบริบทใหม่
ถูกต้องค่ะ และเหนือสิ่งอื่นใดเรื่องราวของทั้งคู่ไม่ว่าจะเหมือนหรือต่างยังไง มันตอกย้ำแก่นแท้ที่สำคัญที่สุดของการเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จเป็นที่รักของคน นั่นคือความสามารถในการสื่อสารความจริงใจผ่านผลงาน
ๆ ความจริงใจ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเสียงร้องแบบไหน ผ่านสื่อในยุคไหน เส้นทางชีวิตยังไง ถ้าศิลปินถ่ายทอดเรื่องราว อารมณ์ความรู้สึก ด้วยความจริงใจ ด้วยจิตวิญญาณของนักเล่าเรื่องผ่านเสียงเพลงได้จริง ๆ ผลงานนั้นก็จะสัมผัสใจคนข้ามเวลาได้ แล้วก็ทำให้ตัวตนศิลปินเป็นที่จดจำได้ยั่งยืนค่ะ
ขอบคุณมากครับ โอ้โห เป็นการคุยที่ทำให้เราได้มองลึกลงไปในเรื่องราว แม่ผึ้งต้นข้าว ความเหมือนที่แตกต่างได้รอบด้านจริง ๆ ครับ ได้เห็นทั้งความยิ่งใหญ่ของตำนานที่ยังคงส่องสว่าง แล้วก็ความสดใสของความหวังใหม่ที่กำลังโตขึ้นมาในวงการลูกทุ่งไทย
ก่อนจะจบกันไปนะคะ อยากจะฝากประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ
ครับ เชิญเลยครับ
คือนอกจากปัจจัยที่เราคุยกันแล้ว ทั้งเสียงร้องบุคลิก เส้นทางยุคสมัยเนี่ย มันยังมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ ที่จะเป็นตัวชี้วัดหรือกำหนดว่าใครจะก้าวขึ้นมาเป็นราชินีลูกทุ่งคนต่อไปได้ ในยุคดิจิตอลที่เอ่อวงการเพลงพฤติกรรมคนฟังมันเปลี่ยนไปเร็ว แล้วก็ซับซ้อนขนาดนี้
อืมคำถามน่าคิดมากครับ
แล้วในอีกมุมหนึ่งการที่ศิลปินรุ่นใหม่อย่างน้องต้นข้าว ต้องโตมาภายใต้เงาของตำนานที่ยิ่งใหญ่อย่างแม่ผึ้งเนี่ย มันส่งผลต่อตัวตนการสร้างงานของน้องเขายังไงบ้าง มันเป็นทั้งพรหรือคำสาปเป็นแรงผลักดันหรือเป็นกำแพงที่ต้องข้าม ก็น่าจะเป็นคำถามที่เราคงต้องตามหาคำตอบกันต่อไปในอนาคตของวงการเพลงลูกทุ่งไทยค่ะ
ครับผม น่าติดตามมากครับ
จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรยังติดตาทั้งยังตรึงใจกับคู่เราเคยรักใครแสนสาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจฉันคนดีและมีค่าฉันรักเธอปานดวงตาดวงใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อยชายฝากไมตรีมามัดใจใจกลับอิ่มลงเลยในชายหนึ่งตรึงสวง มีหนึ่งเธอดุจดังมีดีทั้งปวงเป็นที่สุดแท้รวงการเทียบสิ่งใดได้ ประหนึ่งพบรักสองคนแสนยิ่งใหญ่รักคุ้มกายใจพลนพลอยพลอยราวรอจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกติดติดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนา ปานดวงตาดวงใจ ขอบคุณค่ะ จะเสื่อมสูญหมดความวิบูลย์วิไลสิ้นชื่อศักดิ์ศรีสังใจไม่เปลี่ยนใจปอง จะเฟื่องฟูอยู่บนบัลลังก์สีทองคงมุ่งประสมสองครองรักอยู่เคียงกัน มีเธออยู่สมสองครองสุขนิจนิรันดร์รักร้อยรักพันรักเพียงเธอล้นใจ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ